เข้าประกวดค่ะ
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวยโสธรทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวรัตนพรใจกว้าง ชื่อเล่นน้องน้ำฝน ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย น้ำฝนเดินทางมาจากจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ เพื่อที่จะมาสืบสานประเพณีของชาวยโสธรค่ะ ยังไงแล้วก็ฝากน้องน้ำฝนคนนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณหมายเลขแรกนะครับเชิญท่านต่อไปเลยครับ
หลังจากที่แนะนำตัวเรียบร้อยแล้วนะขออนุญาตให้ผู้เข้าประกวดทุกหมายเลขนะที่แนะนำตัวเสร็จแล้วขออนุญาตหันหลังกลับไปกราบสวัสดีท่านประธานด้านหลังด้วยนะคะขออนุญาตนะคะ
ครับเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ประเพณีที่ทรงคุณค่าของเรา ประเพณีบุญบั้งไฟประจำจังหวัดยโสธร และดิฉันผู้เข้าร่วมประกวดธิดาบั้งไฟโก้หมายเลขสองเอืองเอือยพิไลลักษณ์สาธุจรัญค่ะ ปัจจุบันนะคะเอื้อกำลังอายุ ยี่สิบ ปีค่ะกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คณะรัฐศาสตร์สาขาการเมืองการปกครอง สถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรเป็นผู้ส่งเข้าประกวด ขอขอบคุณและยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ครับใช้หมายเลขต่อไปเลยครับหมายเลขสี่ครับ
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดธิดาบั้งไฟโก้หมายเลขสี่ค่ะ น้องไลออนนะคะ นางสาวจารุภายศฐานนท์ค่ะ เดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมา คุ้มวัดอัมพวันเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปหมายเลขเจ็ดครับ
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ดน้องเจนนี่ นางสาวเจนนิเฟอร์พาคี มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คุ้มวัดสิงห์ท่าส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเชิญหมายเลขต่อไปครับหมายเลขสิบครับ
สวัสดีค่ะ หมายเลขสิบว่าที่ร้อยตรีหญิงทีติมาเจนศิริศักดิ์หรือเพียงพินค่ะ มาจากกรุงเทพมหานคร คุ้มวัดใต้ศรีมงคลเป็นผู้ส่ง